เอาละสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อยู่ในช่องของ Sora Channel นะครับ วันนี้จริงๆก็ยังไม่ได้มีตัวรีวิวในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าการ แก้ปัญหาของตัวมือถือ Android นะครับ แต่พอดีวันนี้เราไปเจอของน่าสนใจมาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าแถวๆบ้านของทุกท่านน่าจะมีอยู่นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็น Puzzle Mat นะครับ หรือว่าเป็นในส่วนของตัวโฟมฟองน้ำนะครับ ที่มีตัวอักษรเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งผมเห็นว่ามันมีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยเนาะ อันนี้นะผมว่าในราคา ยี่สิบ บาทเนี่ยช่วยเพิ่มทักษะในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของตัวอักษรสำหรับเด็กที่กำลังเตรียมที่จะเข้าอนุบาลนะครับคุณพ่อคุณแม่สามารถซื้อไว้แล้วก็สอน น้องๆได้นะครับ สอนลูกสอนหลานให้รู้จักกับตัวอักษรภาษาไทยนะครับ สามารถ กดออกเพื่อให้เขาเอามาใส่ให้ถูกต้องได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น puzzle นิ่มๆนะฮะ มี มาทั้งหมดกันหนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะสี่แผ่นนะ นะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ สำหรับ ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ เนี่ย ผมว่ามันก็มีหลายๆสิ่งน่าสนใจนะ ในเรื่องของการ อุปกรณ์บางอย่างที่เราไม่ได้ใช้เป็นกิจวัตรประจำวัน ถ้าเกิดเราต้องใช้แบบใช้งานตลอดจริงๆเนี่ย ก็แนะนำว่าซื้อแบบดีๆไปเลย แต่ถ้าเป็นแบบทุกอย่าง ยี่สิบ แบบเนี้ย มันก็จะเป็นของแบบค่อนข้างที่จะใช้แบบบางครั้งบางคราว อย่างพวกของเล่นอะไรพวกนี้นะครับ อ่า ซึ่งผมว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนของร้านทุกอย่าง ยี่สิบ เนี่ย บางทีของบางอย่างก็เอามา adapt apply ใช้ ใช้ทั่วไปได้อยู่นะ อย่างตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมก็กะเอามาแบบเหมือนกับลองเวลาเรา เอ่อ มีของที่ต้องการจะวางอย่างเช่นพวกโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะอยู่ได้คงทนขนาดไหนในแต่ละแผ่นนะครับ ก็ เรามาลองเปิดดูนะครับ อ๋อ ลักษณะของ texture ของมันนะ มันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นแบบเนี่ย เป็นพื้นผิวขรุขระขรุขระหน่อย ส่วนอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นเรียบๆนะครับ ซึ่งตัวอักษรก็ น่าจะ นี่ไง สามารถกดออกได้ นี่เห็นไหมฮะ สามารถกดออกได้เพื่อเสริมการเรียนรู้ของ ลูกๆหลานๆได้นะครับ ในเรื่องของการ ใช้งานเกี่ยวกับ การจดจำในส่วนของตัวอักษรภาษาไทยนะครับ เราสามารถเอามากระจายกระจายเรียง แล้วก็ให้เขาเรียงใหม่ก็ได้นะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นเสริมทักษะการเรียนรู้ได้ค่อนข้างดีทีเดียว นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมามันเรียงมายังไงนะครับ มันเรียงค่อนข้างจะมั่วตัวพอสมควรเลย หรือนะครับ ถ้า ยี่สิบ บาทตัวนี้เนี่ยเราซื้อสัก อย่างอย่างเงี้ยมันมีสี่แผ่นใช่ไหม นะฮะ สี่แผ่นแบบนี้เนี่ยเราอาจจะซื้อสักสามชุด หกสิบ บาทนะครับ เราเอามาเรียงต่อกัน อ่าเรามาเรียงต่อกันแบบเนี้ยให้มันเป็นแผ่น ปึ๊บนะครับ นี่แบบนี้แบบนี้ นะครับ ฟึบ อ่านี่นะ เรามาเรียงกันเป็นแบบแผ่นๆแบบนี้นะครับ ปึ๊บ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 ทำอะไรครับ นี่ เราสามารถปูให้น้องๆเขาเป็นที่นั่งก็ได้นะนะครับเนี่ยให้เขาเหยียบเขาเล่นสำหรับเด็กที่อายุอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับยังตัวน้อยๆอยู่ ขวบสองขวบอะไรพวกเนี้ยมาลองนั่งของเขาก็ได้นะเนี่ยผมว่าน่าใช้งานพอสมควรเลยนะครับ อ่าก็มาแนะนำกันนะครับถ้า สนใจนะครับก็ร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับลองไปเซอร์เวย์แถวๆบ้านของทุกๆท่านดูนะว่ามันจะมีอยู่หรือเปล่าอย่างอันนี้ผมเอามาใช้แบบ ลองพวกมือทงมือถือเวลาเราใช้งานนะมันก็จะ ค่อนข้างที่จะนุ่มกว่าเรามาเอามาแบบวางไว้กับพื้นโต๊ะเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็นุ่มมือด้วยนะครับบางทีก็อาจจะใช้แทนแผ่นรองเมาส์ได้อยู่ด้วยนะ ก็อาจจะพอใช้ได้แหละแต่ว่ามันก็ขรุขระนะครับก็เน้นใช้งานทั่วไปก็ไม่ได้ถือว่าเน้นเล่นเกมนะ นะครับ ก็ เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับถ้ามีปัญหาในเรื่องของการใช้งาน Android อยากให้ผม แนะนำแอปตัวไหนการใช้งานแบบไหนเป็นพิเศษก็สามารถ เขียนความคิดเห็นมาใต้คลิปของแต่ละคลิปได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ